สวัสดีค่ะน้องซีวันนี้น้องซีมาทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ซีมางานเปิดตัว Facebook กับ Twitter Alert นะคะของทาง AIS ค่ะ
อ๋อได้ยินว่าน้องซีเนี่ยได้ตำแหน่ง Miss Twitter มาด้วยแล้วทวิตเตอร์เนี่ยมันดียังไงกับน้องซีคะ
อืม Twitter ดียังไงกับซีล่ะคะ จริงๆแล้วคนเขาก็นำ Twitter ไปใช้ในมุมมองที่แตกต่างกันนะคะ แต่ว่าสำหรับซีซีรู้สึกว่ามันเป็นเครือข่ายสังคมออนไลน์ที่แบบดีที่สุด เพราะว่า Twitter มันมันเหมือนกับเวลาที่เราต้องทำงานเยอะๆเนี่ย แล้วก็มีคนมาช่วยตอบคำถามเราอยู่ตลอดเวลาแทนที่เราจะต้องไป search หาเองในอินเทอร์เน็ต เพราะฉะนั้นข้อมูลต่างๆ หรือทัศนคติต่างๆเนี่ย เราจะได้อะไรที่มันกว้างขึ้นแล้วก็หลากหลายมากขึ้นค่ะ
ค่ะแล้วเจ้าบริการ Facebook และ Twitter Alert เนี่ยมันคือบริการอะไรเหรอคะน้องซี
อันนี้มันเป็นบริการใหม่บนโทรศัพท์มือถือนะคะสำหรับคนที่ต้องเดินทางไปไกลๆแล้วก็ในช่วงที่มันไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต แต่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยากที่จะรับข้อมูลข่าวสารกับ Facebook และ Twitter อยู่ตลอดเวลา อย่างเช่นสมมติถ้าเพื่อนๆติดตามซีแล้วเพื่อนๆต้องเดินทางไปไกลๆแล้วเล่นเน็ตไม่ได้ แต่ว่าเพื่อนๆยังอยากรู้ว่าซีได้อัปเดตสถานะอะไรของซีเข้าไปบ้างเนี่ยถ้าสมมติสมัครบริการนี้เข้าไปปั๊บเนี่ยนะคะก็จะสามารถรับรู้ข้อมูลต่างๆที่ซีทวีตขึ้นไปได้ผ่านโทรศัพท์มือถือเหมือนกับรับ เอส เอ็ม เอส แล้วก็ที่สำคัญแล้วซีเชื่อว่ากลุ่มที่น่าจะเข้าถึงได้มากที่สุดก็คือกลุ่มที่ไม่ได้ใช้กลุ่มพวกสมาร์ทโฟนเยอะๆ นั่นหมายถึงว่ามันสามารถใช้ได้กับโทรศัพท์ทุกรุ่นนั่นเองค่ะ
แล้วเราจะสมัครใช้บริการนี้ได้ยังไงอะคะน้องซี
ค่ะก็สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ของ AIS ค่ะ เป็นบริการใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็น่าสนใจสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าออนไลน์อยู่ตลอดเวลา แต่ว่ายังรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้ออนไลน์ค่ะ โอเค ก็เข้าไปสมัครแล้วอย่าลืมทวีตหาซีด้วยนะคะ